พุ้นนะ ภูเขานะ โอ้ย จะแม่นหลายหาย หลายคักหลายแน่ ดินแดนแห่งทะเลภูเขา บ้านห้วย ห้วยหยังเนี่ย ห้วยเป้าติ กับห้วยหยังแหม อ่านป้ายก็บ่ได้ ป้ายอยู่ในป่าบ่ <laughs> บ้านห้วยเป้า โอ้ย มาโค้งคักแท้ มาโค้งคักแท้ โอ้ย โง่หน้าโง่หลังอยู่ ถนนบักโง่เงี้ยว โอ้ย พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่เทิงภูเขาพ่อพี่น้อง เห็นบ่เลี้ยงๆ นะ ลงภูแล้ว ลงภูแล้ว สั่นที่ลี่ที่ลี่ที่ลี่เลย บ้านนาค้อพี่น้อง ถึงนาค้อแล้ว ถึงนาค้อก็เหลือประมาณสัก 9 กิโลก็จะถึงปากชม พุ้นนะ เจ้าแนมเห็นภูเขาบ่พี่น้อง หน่วยบักใหญ่จะเดินจะเดิน ภูเขาฝั่งลาวหรือฝั่งไทยเนาะนี่นะ โอ้ย 9 กิโล ได้โทรมาหาข้อย อย่าโทรมา 02 ข้อยบ่รับ พุ้นนะ ภูเขาละหน่วยบักใหญ่บักเต บ้านนาค้อเนี่ย บ้านนาค้อ นาค้อ 9 กิโลติ นาค้อก็เฮียนคนหลายเนาะ นาค้อนะ หลายเติบก่อนนี่นะ
โอ้ บ้านใหญ่
นาค้อ จัก 8 กิโลสิไป อีก 4 กิโลเมตรถึงปากชม อีก 4 กิโลเมตร หลังจากออกจากบ้านนาค้อแล้ว สิฮอดโตปากชมแล้วเด้พี่น้อง เหลือประมาณจัก 2 กิโลนี่ละ ภูเขาหน่วยบักใหญ่เจนเทิน เจนเทินนั่นสงสัยเป็นของ สปป.ลาวนี่ อยู่ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งพุ้นละนะ จะเป็นของฝั่งไทย เป็นของฝั่งลาว แนมเห็นไกลแท้เนาะ อันหน่วยใหญ่พี่น้อง ถึงแล้วนะ ตัวอำเภอปากชม ก็มาจะถึงตรงสี่แยกนี่พอดีพี่น้อง สี่แยกหยังอะ สี่แยก กศน. ติ สี่แยกหยัง ของตัวปากชมนะพี่น้อง พอดีมาถึกมื้อเขาเจ้าแห่งานลอยกระทง ก็เลยเข้าไปถนนใหญ่บ่ได้ ไปสี่แยกใหญ่บ่ได้ เพิ่นก็เลยให้มาทางนี้ มาทางนี้ ออกทางหลังว่าซั่นว่า พอดีแล้วเนาะ เฮาสิได้เบิ่งถนนทางหลังเพิ่น เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่น มันเป็นซะนี้เนาะ สิไปโผล่ได้แล้วบัดนี้นะ รอเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮาก็เคยไปแต่ถนนใหญ่ วันนี้มาเบิ่งถนนทางหลังอำเภอเด้ อันนี้เขตอำเภอเด้พี่น้อง เขตอำเภอปากชม ตัวอำเภอนะนี่นะ เพราะว่าอำเภอปากชมเป็นอำเภอเล็กๆ ที่มีความสงบน่าอยู่ ไม่ใช่อำเภอที่วุ่นวายพี่น้องเอ๋ย นำเพิ่นไปเรื่อยๆ ออกทางไหนเนาะ ถนนคอนกรีตอย่างดี ไปอำเภอปากชม ไปอำเภอห้วยพิสัย เลี้ยวขวา ปากชมเลี้ยวซ้าย เราจะไปปากชม เราต้องเลี้ยวซ้าย อันนี้คือถนนไหนเนาะพี่น้องเอ๋ย โอ้ ถนนปากชมศรีเชียงใหม่ ถนนปากชมสังคม เราก็เลยต้องย้อนกลับไป ไปจอดรถแถวๆ ฝั่งลานพญานาค เราก็จะไปเป็นพิธีกรพี่น้องเอ๋ย ฮอดได้แล้วนี่นะ สำนักงานสาธารณสุขอยู่ทางขวามือ เอ้า บ่แม่นเว้ย นึกว่าแม่นถนนปากชมศรีเชียงใหม่ บ่แม่น เป็นถนนในอำเภอเพิ่นนั่นละ เนี่ย อันนี้จะแม่นถนนปากชมศรีเชียงใหม่แท้บัดนี้นะ นี่คือถนนปากชมศรีเชียงใหม่ของจริง เราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายนะ โอ้ รถจอดยาวอาลาดพี่น้อง ข้อยสิจอดรถได้ละบัดเนี่ย สิเข้าไปจอดใน
เอาละบ่เนี่ย
สิเข้าไปจอดในลานพญานาคได้บ่ คนคือจอดเต็มถนนทางล่างพี้แล้ว อันนี้คือถนนปากชมศรีเชียงใหม่พี่น้อง เลี้ยวเข้าลานพญานาค เลี้ยวขวาเข้าอำเภอ เลี้ยวซ้าย สิเลี้ยวเข้าลานพญานาคเลยจ้า ถนนเส้นปากชมก็เป็นดังนี้ละจ้า รถจอดยาวอาลาด เพราะเขามางานแห่งานลอยกระทงจ้า เท่านี้นะจ้า ข้างหน้าเป็นน้ำโขงจ้า ไปหาที่จอดรถก่อนจ้า สวัสดีจ้า